อุปาสโกขึ้นมาอันว่าอุบาสกอาหะขึ้นมาตรงนี้นะครับกล่าวแล้วอิติว่าเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายอลังกริตวากระทำให้พอแล้วระเถซึ่งรถทั้งหลายจะหกอาทายะพาพามาแล้วเทวโลเกหิจากเทวโลกทั้งหลายจะหิหกทัตตวายืนแล้วอากาเสในอากาศกโรนติย่อมกระทำสัทธังซึ่งเสียงอิติว่าตวังอันว่าท่านอภิรมาหิจงยินดียิ่งเทวโลเกในเทวโลกอามหากังของเราทั้งหลายตวังอันว่าท่านอภิรมาหิจงยินดียิ่งเทวโลเกในเทวโลกอามหากังของเราทั้งหลายอิติดังนี้อาหังอันว่าเรากเถมิย่อมกล่าวสัตทิงกับตาหิเทวตาหิด้วยเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่าตาตะข้าแต่พ่อระถาอันว่ารถทั้งหลายโหนติขึ้นมานะครับโหนติย่อมมีกุหิงถาเนในที่ไหนไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายนะปัสสามะย่อมไม่เห็นอิติดังนี้ปาสโกนว่าอุบาสกขึ้นมานะครับอาหะกล่าวแล้วอิติว่าปณะก็ปุปผานิอันว่าดอกไม้ทั้งหลายคันธิตานิ อันอันบุคคลร้อยแล้วไม่หังเพื่อเราอัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ปุตตานว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าตาตะข้าแต่พ่อปุปผานิขึ้นมาอันว่าดอกไม้ทั้งหลายอัตถิมีอยู่อิติดังนี้ปาสโกนว่าอุบาสกปุชิขึ้นมานะครับถามแล้วอิติว่าเทวโลโก อ่านว่าเทวโลกกะตะโรชั้นไหนปุคเลนะอันบุคคลขึ้นมานะครับรามณีโยพึงยินดีอิติดังนี้เป็นกรรมวาจกนะครับอนิยปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าตรงนี้นะครับอาหังสุตรงนี้นะครับกล่าวแล้วอิติว่าขึ้นปุตตาตรงนี้เข้ามาตาตะข้าแต่พ่อตุสิตะภวนังอันว่าพบชื่อว่าดุสิตวัสนฐานังอันเป็นที่เป็นที่อยู่สัพพโพธิสัตตานังตรงนี้จะเข้ามาดูหนึ่งครับจะของพระโพธิสัตว์ทั้งปวงทั้งหลายด้วยพุทธมาตาปิตูนังจะของพระมารดาและพระบิดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยปุคเลนะอันบุคคลระมณียังพึงยินดีอิติดังนี้นะครับอิติตรงนี้นะครับอุปาสโกอันว่าอุบาสกอาหะกล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหนว่าท่านทั้งหลายอธิตหิตวาขึ้นมาตรงนี้นะที่ขึ้นตุมเหเพราะขีปะทะตรงนี้นะครับ อธิตหิตวา อธิษฐานแล้วอิติว่าปุพพทามังอันว่าพวงแห่งดอกไม้ลักขตุจงคล้องอาคตะระเถ ที่รถอันมาแล้วตุสิตะภวนาโตจากภพชื่อว่าดุสิตอิติดังนี้ขีปทะจงโยนไป ปุพพทามังซึ่งพวงแห่งดอกไม้อิติดังนี้เตปุตตานว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้นขีปิงสุโยนไปแล้วตั้งปุพพทามังอันว่าพวงแห่งดอกไม้นั้นลักขิตวาคล้องแล้ว ระทะทุเรที่แอกแห่งรถโอลัมพิห้อยลงแล้วอากาเส ในอากาศนะครับไม่เห็นรถแต่คล้องพวงมาลัยอยู่ได้มหาชโนอันว่ามหาชนปัสสติย่อมเห็นตั้งปุพพทามังเอวะซึ่งพวงแห่งดอกไม้นั้นนั่นเทียวนะปัสสติย่อมไม่เห็นระถังซึ่งรถอุปาสโกอันว่าอุบาสกวัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตุมเหตรงนี้ปัสสเถตังตัดบทเป็นสถะบวกเอตังตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายปัสสตะย่อมเห็นเอตังปุพพทามังซึ่งพวงแห่งดอกไม้นั่นหรืออิติดังนี้ว่าจะเนกันเมื่อคามอิติว่าอาอามะครับมะยังอันว่าเราทั้งหลายปัสสามะเห็นอยู่อิติดังนี้ปุตเตหิอันบุตรทั้งหลายวุตเต กล่าวแล้ววัตวาตรงนี้ครับวัตวากล่าวแล้วอิติว่า พอแปลวุตเตว่ากล่าวแล้วเสร็จก็วัตวาก็กล่าวต่อเลยนะครับวัตวากล่าวแล้วอิติว่าเอตังปุพพทามังอันว่าพวงแห่งดอกไม้นั่นโอลัมเพติย่อมห้อยลงอากตะระเถที่รถอันมาแล้วตุสิตะภวนะโต จากภพชื่อว่าดุสิตอาหังอันว่าเราคาฉามิจะไปตุสิตะภวนังสู่ภพชื่อว่าดุสิตตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมาจินตยิทธะ อย่าคิดแล้วตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายขึ้นมานะครับเพราะถะตรงนี้ครับนิพพัตติตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันบังเกิดสันติเกในสำนักมะของเราหุตวาเป็นกโรธะจงกระทำปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายมะยากตะนิยาเมนะเอวะตามทำนองแห่งบุญอันเรากระทำแล้วนั่นเทียว อิติดังนี้กัตตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละปฏิฐาสิยืนอยู่เฉพาะแล้วอาคตะระเถ ที่รถ บนรถอันมาแล้วตุสิตะภวนโตจากภพชื่อว่าดุสิตตาวะเอวะในขณะนั้นนั่นเทียวอัตตภาโว อันว่าอัตภาพอัสสะตัวนี้นะครับอัสสะอุปาสกัสสะของอุบาสกนั้นสัตถิสกตะภาราลังการะปฏิมันดิโต มีอันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับมีเกวียนหกสิบเล่มเป็นภาระหนักประมาณหกสิบเล่มเกวียนนะครับเครื่องตกแต่งต่างๆติคาวุตปโมมีคาวุธสามเป็นประมาณนะครับประมาณสิบสองกิโลเมตรนิพพติบังเกิดแล้วอัจฉราสหัสสังอันว่าพันแห่งนางอัปสรปริวาเรติแวดล้อมแล้วรัตนวิมานังอันว่าวิมานอันสำเร็จแล้วด้วยแก้วปัญจวีสติโยชนิกังอันประกอบแล้วด้วยโยชน์ยี่สิบห้าปาตุระโหสิได้มีปรากฏแล้วนะครับก็คือวิมานนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโยชน์นะครับบังเกิดแก่อุบาสกคนนี้อัตภาพของอุบาสกคนนี้ก็ประมาณสามคาวุตหรือประมาณสิบสองกิโลเมตรมีนางอัปสรพันหนึ่งเป็นบริวารแวดล้อมนะครับนี่ก็คือเป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแก่อุบาสกที่ตั้งอยู่ในธรรมในขณะที่ฟังธรรมเสร็จ นะครับแล้วก็ สั่งลูกหลานไปแล้วก็ตายไปเกิดในที่นี้ นะครับอันนี้คือความดีที่เกิดมาที่สร้างบุญสร้างกุศลมานี่คือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจฉะนั้นขอให้นักศึกษาได้ดูว่าตรงไหนที่เป็นยากแก่การเข้าใจขอนักศึกษาได้ดูข้อความนั้นให้แม่นยำยิ่งขึ้นวันนี้ก็ถือว่า จบแล้วสำหรับ อีกเก่งหนึ่งนะครับก็ขอนักศึกษาโปรดติดตามในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ